คุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้แน่นอนครับก็คงจับตากันที่ความคืบหน้าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้มีการประชุมกันที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็เป็นคณะทำงานแปดพรรคร่วมที่ตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้โดยมีนายพิธาเป็นประธานการประชุมขณะเดียวกันวันนี้เองนักข่าวตั้งข้อสังเกตว่าคุณพิธาไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพราะว่าไม่ได้เดินเข้าทางด้านหน้าอาคารก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะพยายามจะหลีกหนีไม่เจอกับสื่อเรื่องของกรณีที่มีรายงานข่าวว่ามีการขายหุ้นสื่อ ไอ ที วี ไปแล้วหรือไม่ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งเป็นประธานการประชุมในวันนี้เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงสื่อมวลชนตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่มีกระแสข่าวว่านายพิธานั้นขายหุ้น ไอ ที วี ไปแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเดินทางเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านที่พรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยไม่ได้เข้าทางประตูด้านหน้าครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยปักหลักรออยู่นะครับแต่กลับเดินทางเข้าด้านหลังแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปยังห้องประชุมทันที ขณะที่นายเผ่าภูมิโรจนสกุลครับรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าวาระการประชุมในวันนี้นะครับเป็นการวางกรอบ วิธีการและเป้าหมายการทำงานให้กับเจ็ดคณะซึ่งอาจจะมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางให้กับเจ็ดคณะในการขับเคลื่อนและผลักดันการทำงานตาม เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อนะครับอย่างเช่นสุราพื้นบ้านสมรสเท่าเทียมและการต่อยอดเศรษฐกิจอย่างเช่น งานบางกอกไพรด์ สองพันยี่สิบสาม ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันวันนี้ก็อาจจะมีการพิจารณาตั้งคณะกรรมการเพิ่มเติมอีกนะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ครับเจ็ดมิถุนายนก็จะมีคณะทำงานชุดใหญ่ในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งจะมีหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคร่วมประชุมที่พรรคเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกัน